ปัญหาไม่ได้อยู่ที่เขาครับปัญหาอยู่ที่วิธีการสื่อสารจากเรา spoil คือการให้อะไรเขามากๆเนี่ยไม่ผิดนะฮะถ้า เมื่อไหร่เรียกร้องแล้วได้ตลอดเรียกร้องแล้วได้ตลอดนั่นนะครับจะมีปัญหาเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นปกติแต่ว่าก็ไม่ควรทำให้เป็นเรื่องปกติสวัสดีครับผมชื่อเตยนะครับพิชกรเจมพักดีที่นี่ศูนย์ฝึกสุนัขชัยพักนะครับ เป็นโรงเรียนสอนสุนัขปรับแก้พฤติกรรมสุนัขครับทำไมถึงต้องเอาสุนัขมาเข้าคอร์สประเมินใช่ไหมครับก็จริงๆการประเมินนะครับมันเป็นการ checklist คร่าวๆนะครับว่าสุนัขเราเนี่ยพร้อมที่จะ ใช้ชีวิตออกไปเที่ยวในสังคมหรือเปล่าออกไปเจอเพื่อนๆไหมเปรียบเทียบเหมือนเหมือนเด็กกับคนนะคือคนเนี่ยเราใช้ชีวิตเนี่ยเราใช้ในบ้านครึ่งหนึ่งนอกบ้านครึ่งหนึ่งเลยมีโอกาสมีประสบการณ์ในการไปเจอสิ่งเร้าใหม่ๆทุกวันกับเขาก็เหมือนกันถ้าเขาไปข้างนอกแล้วเขา เขาตื่นเต้นแล้วเราไปช่วยให้เขาใจเย็นลงสงบลงก่อนกลับบ้านไม่ได้เขาก็จะยึดติดกับอารมณ์ตื่นเต้นนั้นนะสุนัขเนี่ยเเวลาที่เขาจำเขาไม่ได้จำว่าไปถึงแล้วเป็นยังไงนะเขาจำว่าก่อนกลับเขารู้สึกยังไงกับสถานที่นั้นมันคือการ relate เหตุการณ์ความรู้สึกต่างๆเพราะฉะนั้นทางที่ดีคือเมื่อเกิดความกังวลหรือความตื่นเต้นใดๆก็ตามเราควรที่จะ ช่วยเขาใจเย็นลงก่อนก่อนที่จะไปทำอย่างอื่นต่อ เราต้องมองภาพแบบนี้ก่อนครับสุนัขเนี่ยเขาใช้ปากเหมือนมือ แต่บังเอิญว่ามือที่เขาใช้จับใช้หยิบเนี่ยมันเป็นส่วนเดียวกับ ส่วนที่เป็นอาวุธโดยธรรมชาติของเขา นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องแยกก่อนว่าเวลาที่เขาใช้ปากเขากับเราเนี่ยเขาใช้เพื่ออะไรที่เขาคาบรองเท้าคาบของเล่นมาหาเนี่ยเป็นเพราะอย่างนั้นเขาไม่ใช่ว่าชวนเล่นนะแต่อารมณ์แบบ ขอหาอะไรเหนียวไว้หน่อยขอหาอะไรจับหน่อยอย่างที่บอกเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นปกติแต่ว่าก็ไม่ควรทำให้เป็นเรื่องปกติสุนัขอยากจะ control สุนัขได้ดีครับการใช้ชีวิตร่วมกันเนี่ยต้อง gain trust แล้วก็ gain respect ด้วยเขาจะต้องมีความเคารพด้วยแล้วก็ไว้ใจด้วย นะครับสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้มากับความรัก รักเนี่ยแน่นอนสุนัขเนี่ยยังไงก็รักเจ้าของนะครับแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเขาเชื่อใจหรือว่าเคารพถ้าเขาเริ่มไว้ใจเราเขาก็จะเริ่มผ่อนคลายขึ้นเพราะเขาก็จะรู้สึกว่าฉันไม่ต้องกังวลหรอกอะไรที่ผ่านไปผ่านมาเพราะเดี๋ยวพ่อฉันดิวให้แม่ฉันดิวให้ ประมาณนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่ gain respect ต้อง gain trust ด้วยก็ ติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ผมก็ได้ครับก็จะเป็น ศูนย์ แปด ห้า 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 สาม เจ็ด ห้า ห้า สาม นะครับหรือว่าจะติดต่อที่ เพจโรงเรียนก็ได้ครับจะ Facebook ก็ได้ ไอ จี ก็ได้นะครับก็พิมพ์ได้เลยครับชัยพัก Dog Training Center นะครับ